ไม่รีวิวไม่ได้แล้วสำหรับคันข้างหลังผมช่วงล่างบอกเลยว่าจัดเต็มเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันเลยครับ สวัสดีครับผมน้าหนุ่ยนะครับจากทีมงานอีซูซุเมโทรชัยพฤกษ์นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถคันข้างหลังผมนี่เองนะครับบอกเลยว่าเห็นแล้วพลาดไม่ได้เลยนะฮะเห็น clean ๆแบบนี้นะครับบอกเลยคันนี้นะครับจะเป็น Highlander สี่ ประตูเครื่อง สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดานะครับคันนี้นะฮะไปทำช่วงล่างมาแน่นๆนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมกันเลย ก่อนอื่นเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่าจัดเต็มนะฮะสำหรับ ล้อแม็กนะครับล้อแม็กอันนี้เทียบแท้ครับเป็นงานโปรแม็กนะครับเป็น ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะครับบอกเลยว่าเทียบแท้เหมือนแท้มากๆถ้าเหมือนกว่านี้แล้วก็จะเป็นของแท้เลยนะให้สังเกตจากสีนะครับตัวตัวนี้สีเหมือนเทียบแท้เลยนะครับแล้วก็จะมีดุมนะครับดุมของเลนะครับแล้วก็เป็นน็อตสีดำแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ขาดไม่ได้คือเป็นยางนะฮะตัวนี้เป็นยางโยโกฮาม่านะครับเป็น เอ ดี ศูนย์แปด นี่ตัวนี้บอกเลยญี่ปุ่นแท้นะครับสเปคยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด คันนี้ก็คือสเปคยางเหมือนโรงงานนะครับเป็นแม็กนะครับขอบ สิบแปด เหมือนกันนะครับแต่คันนี้ไปจัดทรงมานะครับลูกค้าโหลดหน้าหนึ่งหลังสองทรงแบบนี้หน้าหนึ่งหลังสองเพราะใส่สเปคยาง สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับเพราะถ้าโหลดต่ำกว่านี้เวลาเลี้ยวมันจะติดนะครับก็ทำได้ทรงนี้หล่อๆเลยสวยๆ clean clean เรียบเรียบง่ายแต่เน้นคุณภาพนะครับก่อนอื่นเลยนะครับอยากให้เห็นช่วงล่างก่อนนะครับช่วงล่างคันนี้นะครับให้ดูที่โช้คหน้าก่อนโช้คหน้าคันนี้นะฮะจะเป็นโช้คหน้าเป็น Queen Series นะฮะปรับระดับได้ สิบหก ระดับนะครับก็คือจะมีสปริงนะครับเห็นไหมเปลี่ยนทั้งโช้คเลยโช้คตัวนี้ไม่จำเป็นต้องทำเป็นโหลดเตี้ยอย่างเดียวสามารถยกสูงก็ได้นะครับคันนี้ก็ส่วนโช้คหลังนะฮะโช้คหลังก็จะเป็น Piggyback Sub Tank นะครับก็เช่นเดียวกันนะครับโช้คตัวนี้บอกเลยว่าคือพูดง่ายๆคือมันแทบอยู่ในระดับเทพๆเลยอยู่ระดับบนๆเลยนะครับก็จะมีกระบอกโช้คนะฮะก็คือแยกออกมาอีกหนึ่งกระบอกนะฮะซึ่งช่วยในการซับแรงขณะที่เรากระแทกหรือมีการจ้ำนะฮะคันนี้บอกเลยว่า สุดมากๆนะครับสำหรับช่วงล่างนะครับแล้วคันนี้ก็ย้ายแหนบนะครับย้ายแหนบลงข้างล่างนะฮะก็ใส่กล่องโหลดนะครับมาเหมือนกันนะครับอย่างที่บอกนะครับคันนี้จะเป็นเครื่อง สามพัน ผมบอกเลยว่าให้มาสังเกตฝาเครื่องนะครับฝาเครื่องจะเป็นรูปตัว วี แบบนี้แต่ที่สำคัญคันนี้นะครับเป็น Euro ห้า แล้วนะครับดูยังไงนี่ผมให้ดูตรงนี้นะครับอาจจะเห็นไม่ชัดเหมือนเครื่อง หนึ่งจุดเก้า นะฮะแต่จะเป็นตัวนี้นะครับจะมีสายข้อต่อแบบนี้ก็คือจะเป็นสายให้ความร้อนนะครับเป็นขวดทองแดงสำหรับเผาไหม้เขม่านะฮะจะเป็นตัวนี้เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นสามพัน บาทรวมสีขาวมุกนะครับสำหรับ เจ้าตัวเครื่อง สามพัน แซด พี Euro ห้า นะครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับคันนี้นะฮะสำหรับเจ้า สี่ ประตู Highlander เครื่อง สามจุดศูนย์ เกรด แซด พี นะฮะสำหรับสาย clean clean นะครับ แบบนี้ไม่ต้องแต่งอะไรเยอะเลยแค่เน้นคุณภาพนะครับ ล้อแม็กดีนะครับ เทียบแท้นะครับ งานโปรแม็กแล้วก็ยางญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ พร้อมกับเซ็ตช่วงล่างขนาดนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าขับสนุกแน่นอนนะครับ เรื่องการเกาะถนนเรื่องความปลอดภัยสำหรับล้อแม็กช่วงล่างชุดนี้บอกเลยว่าคุ้มมากๆนะฮะถ้าสนใจทักหาผมได้เลยนะฮะ ศูนย์ เก้า สี่ เก้า สี่ หก เก้า แปด เจ็ด เก้า นะฮะ เน้นจบครับ